แซมมี่แซมมี่แซมมี่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ เขียนผิดครับไม่ใช่อะไร <laughs> ซีหายไปในตัวหนึ่งสวัสดีครับนี่คือ Steal a Youtuber ใช่ครับมีผมอยู่ในนั้นด้วยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยดีใจมาก <laughs> ไอ้มีเราเฮ้ยพี่พี่เดอะสกาแกไม่มีสิทธิ์เฮ้ยพี่กระชา แกไม่มีสิทธิ์ เฮ้ย มีคนรู้จักเพียบอันนี้ใครเนี่ย เพอร์ซุงอ่ะ สวยแล้ว เราไม่รู้จักนี่ซวยแน่ๆครับผมอันนี้ใครเนี่ยปิมคุงอ๋อไม่ใช่ อะไรดิฟคุงเฮ้ย นี่กายพี่กายหงิดอ่ะอ๋อกายหงิดอ๋อผมอ่านอ๋อขอโทษ NG มันงองูนี่หว่าโอ้โหไม่ค่อยได้เห็นภาษาอังกฤษไม่สิไม่เคยเห็นภาษาอังกฤษเป็นอย่างนั้นซื้อทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมซื้อเสื้อ I'm Noob ด้วยนะครับอ๋อถ้าเสื้อ I'm Noob แล้วก็ได้ร้านเรานะครับ iucc shop แล้วกัน <laughs> เขามีเสื้อ I'm Noob เรามีร้าน noob เฮ้ยโอ้ระดับ diamond เหรอ ราคาเท่า 1,000 บาทเรามีอยู่500โอ้โห แบบนี้เฮ้ยสิพี่แป้ง <laughs> พี่แป้งซีบิงก็มาเนี่ยอ้าว แล้วเราอยู่ไหน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยแต่ว่ามีชื่อเราอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยออกมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ดังใช่ไหม <laughs> ไม่ ทำไมไม่มีเราออกมาเลย ไม่สิถ้าให้คิดในอีกมุมหนึ่งก็คือเราอาจจะแรจัดๆจนแบบไม่ออกมาไม่ครับไม่ดังนั่นแหละถูกแล้วไม่ครับไม่ดังนั่นแหละถูกแล้วไม่ครับไม่ดังนั่นแหละถูกแล้ว เอาล่ะ <laughs> เริ่มยังไงดีแบบนี้เราจะซื้อตัวแรกนะครับคือพี่บี้เดอะสกาโอ้ 5,000 บาทเลยอ่ะเปลี่ยนใจไปหน่อย <laughs> ซื้อ noob ดีกว่าเฮ้ย noob แบบ golden ด้วยไอ้นี่ทำไมบังเนี่ยใหญ่ไปหมดซื้อปุ๊บwait for bacon นะครับที่จะเข้าไปในฐานแล้วก็เก็บเงินโอ้โหดอกละ500อู้หวานเจี๊ยบ เฮ้ยอิ่มๆบ้าพี่แตงฟอร์ชิงครับพอดีครับผมยังไม่ได้ซื้อเสื้อแอมนุ่มนะครับแต่ว่า ผมซื้อตัวพี่โอ้โหทำไมคนตั้งราคามา1,000 พี่แตงฟอร์เนี่ยนะ <laughs> ผมขอตั้ง1 ล้านบาทเอาละผมต้องตั้งราคาเองละตอนนี้พี่บี้เดอะสกานี้ พูดเป็นราคาไม่ได้จริงด้วยฮะโอเคขอโทษไม่ตั้งราคาแล้วบักคำหน่อยเหรอไม่ใช่ไม่ใช่หักเงินเดือน <laughs> โอ้โหเอ้ย มีคนชื่อคล้ายๆเราเมื่อกี้ขโมยตัวเราไปเฮ้ยเอามานี่โอ้โหยังจะขโมยกันอีก <laughs> ตัวเราไม่ค่อยออกมาไม่พอ ยังจะขโมยกันอีกอ่ะเดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมตัวเราไม่ค่อยมีเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะแต่ว่าใน index มันมีชื่อเราอยู่ใช่ไหมอ่ะอันนี้ไม่ใช่หรือเปล่าหรือว่าเราหลงตัวเองอยู่ตอนนี้อาจจะหลงตัวเองอยู่ก็ได้เฮ้ย iucc นี่ไง ใส่ C ไปด้วยตัวหนึ่งนะครับคนสร้าง map ได้โปรดมาดูคลิปนี้ที <laughs> เขียนชื่อเราผิดเฮ้ยแล้วคนนี้เป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยมาตัวเราเฮ้ยช่วยป้องกันหน่อยขอบคุณมากทุกคนขอบใจมากๆในตัวเราเนี่ย หรือว่าอาจจะเป็นเบคอน <laughs> เป็นเบคอนแล้วก็ชื่อมาแค่ชื่อไม่มาตัวตัวไม่มานี่คือสภาพผมผมขอเข้าไปอยู่ในยูทูบเบอร์ได้ไหม คนสร้าง map แกไม่มีสิทธิ์ยังเจเฮ้ยนี่มันยูทูบเบอร์เนี่ยอันนี้แรปเปอร์หรือเปล่าแรปเปอร์นะยังเจเนี่ยใช่ไหม เปิดเสียงมาครับเฮ้ยเกมดีครับทุกคนไม่มีเพลงเฮ้ยนี่แหละ <laughs> เกมดีต้องไม่มีเพลงนะครับหรือถ้ามีเพลงก็ขอแบบไม่ติดลิขสิทธิ์ได้ไหม พี่แป้งราคา 10,000 บาทเรามีอยู่ 2,000 ครับโอเคพี่แป้ง ผมขอเก็บเงินก่อนนะครับพี่แป้ง เราเก็บระดับเบคอนกาแล็กซี่มาครับพี่คชา 3,000 บาท แกไม่มีสิทธิ์แป๊บหนึ่งพี่คชารอผมก่อน ใครจะขโมยอะไรของฉันนักหนา เนี่ยต่อยเลยเป็นไงเย็บไปน่าจะมืดอะเซไหนมีใครที่เราไม่รู้จักอีกไหมหรือว่าใครที่เราไม่เคยเจอพี่แตงฟอร์ชิงครับผมขอ ซื้อเสื้อแอมนุ่มหน่อย 1,000 บาทขอบคุณครับ แกไม่มีสิทธิ์โอเคผมไม่มีสิทธิ์จริงด้วย <laughs> ลืมดูเงินโทษทีนะพี่คชาเอาละผมมีสิทธิ์นะครับพี่คชาอย่าจากผมไปมานี่ก่อนกลับมาก่อนพี่คชา มาให้ไม่ทัน เฮ้ยโอ้ ผมมีสิทธิ์ครับ ผมมีสิทธิ์แล้วขอบคุณครับพี่คชาที่ยังให้โอกาสบีชอันนี้มิสเตอร์บีทหรือเปล่าไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าใช่มิสเตอร์บีทเฮ้ยเนี่ยมีตัวเราอยู่ข้างแซมมี่เลย <laughs> ผมว่าผมต้องหาตัวเองให้เจอเอาละ เก็บเงินก่อนแป๊บหนึ่ง จะได้ซื้อของครับ พี่คชา ทำเงินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณพี่แตงฟอร์ชิงด้วยครับโอ้ เล็กซี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop dop yeah CBDBD dop dop yeah yeah CBDBD dop dop yeah.
โอ้ เดี๋ยวราคา 5 ล้านบาท นั่นเราใช่ ไหม นั่นน่ะเอ้ยเอ้ยเอา <laughs> เอาไปไหนเฮ้ยนั่นเราใช่ไหมใช่เลยเอ้ยตัวเราล้มตัวเราล้ม เดี๋ยว5 ล้านบาทใครขโมยพี่คชาผมแกไม่มีสิทธิ์ผมว่าผม ไม่ควรราคา5 ล้านบาทนะ ผมว่าผม500พออ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะทำไมเราแพงขนาดนั้นโอ้ก็ว่าอยู่ครับทุกคนแสดงว่าเราเนี่ย หายากจัดๆ <laughs> ภูมิใจหรือเสียใจดีเฮ้ย <laughs> ผมไม่ควรราคา5 ล้านบาทเฮ้ยนี่มันตัวเราเฮ้ยผมไม่ได้ขโมยนะครับแต่ว่านี่คือผมจำเป็นครับนี่คือตัวผมครับ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เอ้ยผมล้อเล่นอ่ะผมไม่เอาแล้วเอาคนที่บอกผมให้ เอาดีๆโอ้โหขอบใจมากเลยอ่ะ เจ้ากางเกงเป็นเทนโอ้ น่ารักมากโอ้โห ใจดีมากเลยทุกคนเขายกตัวผมให้กับผมครับขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> แปลกๆฟังแล้วดูแปลกๆโอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยนี่เราทำเงินเก่งขนาดนี้กันเชียวเหรอเนี่ยโอ้โหรู้สึก ปลื้มปิ่มนะแต่ว่า อีกใจหนึ่งมันก็ไม่ควร5 ล้านบาทเหมือนเดิมนั่นแหละควรจะเหลือสัก500นะ <laughs> ขอบคุณมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลย <laughs> ขอบคุณมากเลย ไอ้นี่ให้เราจริงดิโอ้ โอ้ โอ้ขอบใจมากเลยนะขอบใจมากเจ้าตัว เบนเทนขอบใจมากเลยนะแล้วดูครับ ดูครับ เงินตอนนี้เนี่ย เราลูดมานะครับมี 50,000 บาท แต่ตัวผมครับ ทำเงินอยู่ ล้านห้าครับผมครับผม <laughs> โอ้ผมชอบครับผมชอบแบบนี้โอ้โหรู้สึกรวยพี่กายหงิดขอซื้อหน่อย เย้ได้พี่กายหงิดครับ งั้นตอนนี้ภารกิจเรา success ระดับหนึ่งนะครับ <laughs> มีคนให้ ตัวผมให้กับผมเองด้วยขอบคุณมากงั้นแสดงว่าเดี๋ยวเราจะต้องเก็บนะครับทุกคน เราต้องเก็บทุกคนให้หมดเลยลาก่อนเบคอนมันหมดยุคเราละเอาละพี่กายหงิดเมื่อกี้เราได้พี่กายหงิดแล้ว <laughs> งั้นเราเก็บคนอื่นต่อเจ๊หงเดี๋ยว <laughs> เจ๊หงมาได้ไงเนี่ยโอ้ยังเจ <laughs> ยังเจไม่เอาละกันเขาไม่ใช่ยูทูบเบอร์เด็กเขาเป็นแรปเปอร์พี่แป้งไม่ใช่พี่บี้เดอะสกา มาเลยครับโลเกตโอพี่โลเกตมาเลยเย้ ได้คนรู้จักเพียบเลยถึงเขาจะไม่รู้จักผมก็เถอะ <laughs> แต่ว่าตัวเราแพงขนาดนั้นก็เชียวเลยเนี่ยอุ้ยคนนี้มีอีกตัวหนึ่งทุกคนอ๋อ <laughs> มีตัวเราอีกคนนึงครับเฮ้ยเขาเก็บเราเยอะเลยทุกคน โอ้โหตัวเราแบบออกมายากมากอะทุกคนระดับ mythical ด้วย หวานเจี๊ยบเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ใช้เงินทั้งหมดประมาณ5 ล้านบาทเป็นที่สุดผมได้แล้วครับได้มากับมือพี่ยูซื้อพี่ยู <laughs> แปลกๆนะโอ้ยมีอีเวนต์ด้วยอ่ะเนี่ยเกมนี้บิชเบคอนนี่ใครอะทุกคน10 ล้านบาทโอ้ my god เขาเป็นใครครับเนี่ยขอตังค์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ10 ล้านบาทเลยอ่ะ มีตังค์พอดีด้วยทุกคนเป็นแบบพรีเมียมด้วยนะครับตัวนี้ <laughs> เอามาเย้ได้แบบพรีเมียมมาครับเขาทำเงินเท่าไหร่อ่ะ เก่งที่สุดใน ฐานผมเลยครับ แต่รู้สึกว่าบ้านเรายังไม่มีพี่แป้งอ่ะเนี่ยพี่แป้งครับเอาล่ะพี่แป้งเรามาอยู่ด้วยกันกับทุกๆคนครับตอนนี้นะครับบ้านเราก็เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์กันเรียบร้อยนะครับผมดีใจมากๆเลยนะครับที่เราก็อยู่ในหนึ่งในนั้นถึงแม้ว่าราคาจะไม่สมประกอบก็เถอะเพราะบางทีอาจจะตั้งราคาให้ผม50 บาทผมก็ไม่ว่านะครับ <laughs> แต่ขอบคุณมากๆนะครับผมอ้าว พาไปด้วยได้เหรอ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนไปแล้วของจริงนะครับ See you ครับผม